FC ทุกท่านครับ ช่องพลายทองเพชรครับ หลังจาก เลิกขายอาหารให้ช้างแล้วก็จะมานั่งสนทนากันที่ ซุ้มหลังคาเขียวแหละครับ ดูช้างไปด้วยครับ วันนี้ช้างมีทั้งหมด10ตัวครับ
เหนื่อยไหมครับวันนี้
เหนื่อยก็ ไม่เท่าไหร่แล้วครับ
ไม่เหนื่อยนะ
ก็ไม่เหนื่อยครับ เห็นช้างได้อยู่ได้กินก็มีความสุขไปแล้วครับ ไม่เหนื่อยครับ
ครับนี่จากคำพูดของหนุ่มสตึกนะครับ
ครับครับผม
คุณตาหมึก
ครับ
เป็นพ่อตาของภูสิงห์นะครับ
ครับ จิตใจเห็นช้าง ได้กินอิ่มหนำสำราญแล้วพวกคนก็ควานช้างก็อิ่มใจไปด้วยครับ มีความสุขไปด้วย
มีความสุขเนาะ
ครับผม วันนี้ก็ขายดีมากเลยครับ หมดเลยเกลี้ยงเลยครับ ทั้งอ้อยทั้งมันแก้วตะเภาหรือแตงครับ ไม่เหลือเลยวันนี้
ออเดอร์ ปิดเร็วมาก
ครับปิดเร็วมากวันนี้ ก็จะเป็นวันเสาร์
วันเสาร์
อาทิตย์
อาทิตย์วะ
ครับ2 วันจัดเต็มเลย
อ๋อ พอดีครับผม เดี๋ยววันหลังนะผมจะพาคุณไปตัดผมแล้วก็ไปย้อมผมสักนิดนะครับ เพราะเขากลมกลืนกับเด็กๆเขาหน่อยครับ
เยอะผมครับ
เออเลื่อนลอยนึงเลย
<laughs>
เอาไม่เป็นอย่างนี้ ฮัลโหลครับ
เราจะพาไปตัดผมไปย้อมผมให้เข้ากับเหมือนพ่อหอยนะครับ
ฮะ โอ้จะเอาแบบนั้นเลยเอาแบบนี้ก็พอแล้วแก่แล้วครับ ไม่อยากจะทำตัวมันวัยรุ่นแล้ว เอาแบบนี้แหละ
ครับถึงตัว จะแก่แต่หัวใจยังไม่แก่นะครับ
<laughs>
เอา คิวเรามาครับ
อืม
ตัววันนี้คุณรู้สึกเหนื่อยไหมครับวันนี้
ผมเหนื่อยทุกวันแล้วผม
คุณต้องทำงานหนักใช่ไหม
ไม่ครับตอนดึก
อ๋อ
ตอนดึกตื่นเช้า
ครับผมครับผมนี่คือ CEO นะครับ จะนอนดึกมากครับผม ทำงานดึกครับผม
ทำงานดึก
ตื่นแต่เช้า
งานดึกตื่นแต่เช้า
ครับผมงานทุกอย่างแกก็รับผิดชอบนะครับ
ครับ
ใช่ครับผม
ช้างทางอะไรไหนจะคุมลูกน้องด้วย
ครับผมเหนื่อยนะครับ
ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้สิทธิ์ไอ้เสกหรืออะไร
ครับ เลี้ยงน้องๆด้วย
ควานจูน ควานเดียควานเจียว บอกทำนู่นทำนี่
คือว่าน้ำมันสร้างกินอยู่
ไปทางใดบุญ
กินข้าวอยู่
มันเขาอยู่
แมน แป๊บนึง นี่คือภารกิจของ CEO เสือนะครับ
วันนี้คงไม่ได้ไปตัดอ้อยแล้วเนาะหมอบอย
ครับผม เอาตกลงว่าเราจะไปเอาอ้อยไหมครับเนี่ย
เป็น อาจจะเป็นพรุ่งนี้
เอาพรุ่งนี้บ่ ฮะ ครู่
ครับ
ไอ้ที่ไปเอานี่บ่มื่น
เอียงครับ
อ้อยที่ว่าทางมันตันแม่เสียวรถไปใส่
ได้ครับ
เอามินิฮื้อที่มื่นก็ได้แล้วแต่บ่
มือก็ได้ครับมือก็ได้
มื่นเนาะ
บอกเราตัดไว้เลย
เอาจากตันเนาะตันหนึ่งดิอ๋อตันหนึ่งเนาะ
อันนึงครับ
ตัดหนึ่งก้อน
ตันหนึ่งก็เอา ตกลงว่าตันหนึ่งครับพรุ่งนี้รวมด้วยช่วยกันเสาร์อาทิตย์ พอดีก็มีลูกชายต้ามาช่วยด้วยวันนี้ก็ปิดเรียน เสาร์อาทิตย์ ดูคุณตาหมึกกลับบ้านดูโสมๆนะครับเนี่ยใส่ขับรถหนักหรือเปล่า ขับรถไกล
ย่ำเบรกหนัก ทางกันเล็งทางคาร์ดอะไร เหยียบทะลุด
คนคือใครวะ เราพวกยกพี่
โจเดินครับซีโอสงสัยจะ ครับ
เดี๋ยวเบื้องหน้าไปเด้อ
ทำงานหนักครับ
อยู่ของเราก็ จะหลงหน้าหลงหลังนะครับ
หลงหน้าหลงหลังแล้วครับ
จอดรถอยู่นี่เดินไปข้างนู้นแล้วยังไง จะคิดเรื่อง
เรื่องต่างๆกันนะ
งานของแกแล้ววันที่12นี่
โอ้ 12
แกก็คิดเตรียมการไว้
เตรียมการมาแล้ว
ครับ แกถึง
ถึงก็ครับผม
ขาดไม่ได้พลาดไม่ได้ต้องจัด
เป็น แบบหลงลืมๆนะครับ
เออ
สวัสดีครับ
เอา
นี่ก็เกษตรการนะครับ
คุณ นี่เกษตรการครับสนใจแต่
กินข้าวก่อนครับ
เมียเขาเยอะนะครับเขาเป็นคนเมียเยอะนะครับ
ลงเมลอนกับ กระบองเพชรนะครับ
เมียเขานี่มีตะบองเพชรมั่งอะอย่าง ข้าวโพดหวาน มีล่อน เขาแต่งงานแต่ละวันนี่
ครับผมโอ้
ไม่ได้หยุดไม่ได้ว่างไม่ได้อะไรครับ
ครับผม ครับพร้อมมากเลยครับ
เมียเยอะนะคนนี้
พร้อมมากเลยครับ
เวลาพักผ่อนเลย
เมียหลวงเขาชื่อตะบองเพชรนะครับเมียหลวง
สาวเลย สาวพาแม่ไปหาหมออยู่ครับ
ทำงานหนักมากครับแต่ละคนนะครับ
ครับ หนักมาก
ต้องแบ่งหน้าที่กันทำงาน
ครับ
อย่าง คุณตาหมึกนี่ก็ตัดหญ้าทำความสะอาด
ครับ ตัดหญ้าทำความสะอาดทุกสิ่งทุกอย่างช่วยกันนะครับ
ช่วยกัน
อยู่ในโรงนี้ให้มันสะอาด
ครับ
แล้วก็ช้างก็ได้อิ่มด้วย
ช้างก็ได้อิ่มดีเนาะ
ไม่ให้กินแบบอดๆอยากๆดูครับช้างแต่ละตัวอ้วนสมบูรณ์ดีหมด
เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าช้างแต่ละตัวจะอ้วนไหมครับผม
ครับดูแลกว่าการเลี้ยงของ ปานช้างครับแต่ละคนครับ
ครับควรช้างมาดูครับนี่มาแล้วครับ
เริ่มเลยครับจากตัวไหนครับ
เริ่ม จากเดี๋ยวต้องถามคนเจียวก่อนคนเจียวช้างชื่ออะไรนี่เชือกนี้ชื่ออะไรครับ
โอ้ไพบูลย์ครับ
อ๋อนี่คือเจ๊ไพบูลย์นะครับ เต็งหนึ่งนะครับนี่ความอ้วนเขาจะเต็งหนึ่งนะครับ มีคิ้วด้วย เป็น เพศเมียนะครับ การดื่มน้ำครับผม เราจะดูแล
ถอยเจ๊มา
อาหารการกินแล้วก็
เดินไป
ดื่มน้ำนะครับผม
เจ๊มาเจ๊มา
3 ครั้งนะครับ แต่ละวันเราจะให้ ช้างแต่ละเชือกกิน ดื่มน้ำ
สามครั้งนะครับ
3 ครั้ง
วันละสามครั้งเช้าเที่ยงเย็น
ก็ อีกเชือกหนึ่งนะครับเชือกนู้นชื่ออะไรครับเชือกนู้น
ลำพูนครับ
อ๋อชื่อเจลำพูนนะครับเชือกนู้นเจลำพูน
ลำพูนแล้วก็นาโนครับ
อ๋อนาโนครับนู่นตัวเล็กนะครับอ้วนๆทั้งนั้นเลยครับผม
นาโน ถัดมาก็ชื่นใจครับชื่นใจ
นี่ก็ชื่นใจ
และก็บัวบาน
นี่ครับพระเอกเรานะครับบัวบาน
ครับแล้วก็ข้ามคูณ
อ๋อคำคูณ
และก็แสนคูณ
แสนคูณอยู่นู่นครับ
ทับทิมทองเพชรเอมมี่
แล้วก็เอมมี่นะครับ
แล้วก็ตาหมึกเจ๊หมึก
เราจะดูแลช้างแต่ละเชือกนะครับมีแต่ตัวอ้วนๆทั้งนั้นเลยครับ ควานช้างแต่ละควานช้างเขาก็รักช้างเขาทุกเชือกนะครับ
เบียร์ไปกินข้าวส่วนควานจูนครับไม่สบายครับไม่สบาย
โอ้วันนี้ควานจูนไม่สบายนะครับวันนี้เฮ้ยสู้กันครับ
ไป หาหมอกินยา
พี่กับน้องสู้กันนะครับยุทธหัตถีนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่คือเขาไม่ได้ ต่อสู้กันนะก็คือหยอกกันนะครับมีการเล่นหยอกกันนะพี่กับน้องครับผมห่างกันแค่2 ปีเองครับ
โอ้เป็นไงขามันเศร้าแตกวะ ไปอีบูดเอาน้ำที่ใส่ออก แตกขี้ลายที่ขา
ครับฮะ ขาแตก
แตก
โอ้ใส่รองเท้า
จังว่าอยู่ใส่รองเท้า
ครับโอ้การขาแตกเนี่ยผมดูเลยครับ
คอยเต็งซี่ละเดี๋ยวก็ใส่บูทไป
นี่เห็นบอกผมใส่รองเท้าผม
หน้าห้อนมันก็เศร้าแล้วขาก็
ครับผม โอ้ไว้จะชอบใส่รองเท้าขาไม่แตกนะครับ
ครับ
ถ้าไม่ใส่รองเท้า
ครับ
เท้าจะแตกนะครับ
แตกจริงๆครับมันชอบเป็นหน้าหนาวผมชอบเป็นหน้าหนาวแตกจนเขียดจะเข้าไปอยู่นะครับแตก
แตกมาก
เยอะจริงๆเลยขา
ครับผมอันนี้ก็พูดกันพักผ่อนนะครับเรากินข้าวเรารับประทานข้าว
ครับ ครับผม
เดี๋ยวก็จะพาเดินดูรอบๆนะอีกครับนะเพราะว่า
ครับเดินไปเลยครับ
ไปดู ธุรกิจของ การเกษตรเรานะครับเขา เดินนะครับ นี่ครับ นี่ก็มูลค่าประมาณหลายหมื่นนะครับที่แกลงทุนไว้นะครับ ไม่รู้ว่าอะไรเยอะแยะเลยครับเอามาแต่ไหนไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเอามาแต่ตอนไหนนะครับเต็มเลยครับนี่เราเริ่มมี ต้นไม้นี่เขาเรียกว่าต้น ลอเก้าวันต้น มันดอกเหลืองๆอันนี้ที่เขานิยมปลูกกันนี่
เออลอกเขาเออ
นี่ครับต้นผมก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรครับต้น
แล้วก็ต้นกาแฟด้วยครับกาแฟ
ไหนต้นกาแฟใส่
นี่ต้นกาแฟครับ
ไห้
นี่กาแฟครับ
เอ้าผมกำลังงูเหรอต้นกาแฟ
นี่ละต้นกาแฟครับ
นี่บ่
นี่ละมันต้นกาแฟ
โอ้ปลูกได้อยู่บ่บ้านเฮานี่
ได้ ได้
โอ้เหลือเชื่อนะครับ
หมด
ต้นกาแฟปลูกที่จังหวัดสุรินทร์ได้นะครับอาจจะเป็นต้นแรกของจังหวัดสุรินทร์หรือเปล่า โอ้ ดูกระถางนี้สวยมากเลยครับ
ตะบองเพชร
ตะมึก
ฮะ
จะได้งามเถอะค่อยเห็นไหม
งามแล้วเกษตร
โอ้สวยมากเลยครับ สวยมากเลยให้คุณตาหมึก
นี่ก็สายตะบองเพชรสายพันธุ์มาจาก
เป็น จากไหน
ไต้หวันครับ
โอ้มาดูครับดูสวยมาจากไหน
สายพันธุ์มาจากไต้หวัน
ไต้หวันสวยมากเลยครับโอ้
ครับ นี่สายพันธุ์
คุณการนี่สมกับเรียนมาเลยนะครับ
ไอ้นี้ไม่รู้มาจากไหนมา
ผมว่ามาจากอิสราเอลหรือเปล่านะครับ
ครับไม่น่าจะใช่มาจากจีนละมั้ง
ใส่นะครับ
แต่ผมเรียก จนก็จะตั้งชื่อให้แต่ไม่รู้ถูกหรือไม่ถูก
ครับ
ตะบองเพชรมาจากเขาเหลียนซานครับ ประเทศจีน
เขาเลี้ยงซัน
เขาเหลียนซาน
มาจากประเทศจีน
ครับ
โอ้มาไกล
น่าจะใช่ละมั้ง
มาไกลครับ
แต่ผมไม่รู้จากชื่อนะแต่ผมคาดว่าน่าจะใช่
ครับผม นี่คือมาจากเขาเลี้ยงซานนะครับ
ครับนี่ตะบองเพชรมาจากไต้หวันเกษตรการบอกผมไว้ว่า
ครับผม นี่มาจากไต้หวันนะครับเนี่ย
เป็นมาจากไต้หวันครับ
ครับผม มาดูไอ้นี่ครับสวยมากนะครับคุณการกำลังเพาะไอ้เล็กๆนี่ครับ เล็กๆคือตะบองเพชรบ่
ตะบองเพชร
แม่นมอนิดหน่อยแต่ผมก็ไม่รู้เลย
เนี่ยมันเป็นไอ้นี่ไอ้จุ่มๆแบบ
นี่ไอ้ตัวเล็กนี่คือกระบองเพชรนี่ครับนี่
ผมไม่รู้ชื่อมันนะไม่รู้ชื่ออะไรชื่อเขา
ครับผม
ตะบองเพชรละมั้ง
ดูครับ ดูครับนี่
ไอ้นั่นก็ตะบองเพชรกับก้ามปูครับ
ก้ามปู
ครับ
โอ้สวยๆทางนั้นนะครับดูครับผม FC ท่านใดไม่เคยเห็นสักทีครับผมจะ ถ่ายให้ผู้ชมได้ดูนะครับ ดูครับผมโอ้โห มีหินด้วยครับนี่มีดินผสมหินนะ
ครับ
ผมก็ถ่ายทอดไม่ได้เพราะว่าผม
ดินญี่ปุ่นครับ
ดินญี่ปุ่น
ครับดินญี่ปุ่นครับมาทำปลูกตะบองเพชรโดยเฉพาะครับ
นี่อย่างสวยนะครับนี่คุณ มันเหมือนได้อะไรนะ ได้ชีวิตเนาะ
ครับ
เหมือนคนเราแบบ
นี่ก็ ไอ้
ดูแล้วแบบหายเครียด
กุหลาบหินครับกุหลาบหิน
กุหลาบหินใช่ไหม
ครับไม่มีน้ำครับกุหลาบหินที่ไร้น้ำครับ
โอ้กุหลาบไร้หนามนะครับกุหลาบหินนะครับ
นี่แหละครับ กุหลาบหินครับ ของเกษตรการ
กุหลาบ ไม่ใช่กุหลาบอาจจะพิษนะครับ
ไม่ครับ
กุหลาบไร้หนามนะครับ
กุหลาบไม่มีน้ำและกุหลาบหินชื่อเขากุหลาบหิน
ดูครับโอ้อันนี้ก็ มูลค่าหลายหมื่นเนาะ
ครับผม
เขาลงทุนมานี่
นี่ครับกุหลาบหินครับ
โอ้โหอุ้ย ตกของเขาอีก
ยัง เอายังจะเอาโชว์ซื้อ
ครับผมโอ้ไม่ได้ครับ เตะ
ตั้งไว้โชว์
ดูครับดูตุ๊กตาน่ารักมากเลยครับ ตุ๊กตาหอมแก้มกันนะครับ เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวกันนี้ตั้ง
ทำไมนอนอย่างเงี้ย ดูครับ ดู
การตั้งบทเที่ยงนะเกษตรการ ครับ
ครับโอ้ยนี่ครับผมน่ารักมากเลยครับผม
กุหลาบหินครับกุหลาบหิน
ถ้า FC ท่านใดครับสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ช่องทองเพชรเราก็ได้นะครับเดี๋ยวจะเป็น สื่อกลางให้ครับผม น่ารักมากเลยครับผม
ครับผม
มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ก็คือ ผู้ช่วยนะครับนี่ คุณตาหมึกว่างๆก็จะมาช่วย
ช่วยทำช่วยแนะนำช่วยดูแลช่วยเกษตรการครับ
ครับผมเกษตรการเรานะครับช่วยดูแลนะครับ
เป็นลูกมือ
เป็นลูกมือ
ครับ
แล้วก็ให้ความรู้ด้วยบางครั้งเกษตรการ
จะดู ครับหา ก็ให้ความรู้กับผมด้วยครับ
อ๋อครับผม
บางสิ่งบางอย่างที่ผมทำได้ผมก็จะทำ
ครับผม
แต่ทำไม่ได้ก็ผมก็ไม่ได้ทำ
คุณตาหมึกคุณไปดู เขาปลูกไว้ได้
โอ้นี่ข้าวโพดครับข้าวโพด
อย่าลืมนะครับ อย่าลืมข้าวโพดนะครับ
ข้าวโพดหวานครับจากเกษตรการเหมือนกันครับเกษตรการปลูกข้าวโพดครับ
นี่ข้าวโพดนะครับ
ปลูกข้าวโพด
มาดูแปลงข้าวโพดนะครับ
ครับเป็นข้าวโพด
นี่คือข้าวโพดนะครับ
หวานครับ
นี่คือพันธุ์ข้าวโพดหวานนะครับ
ข้าวโพดหวานครับ
นี่ครับผมนี่พันธุ์ข้าวโพดหวาน
แล้วก็จะเป็น แตงโมครับแตงโมปลูกแตงโมด้วยครับสับไปด้วยแตงโม
แตงโม นี่แตงโมนะครับแตงโมครับ
ครับผมแตงโม
นี่ครับ
ตอนนี้เต่าทองก็เริ่มจะแทะแตงโมแล้วแทะใบแตงโมครับ
โอ้มีเต่าทองด้วยครับมีเต่าทองมาด้วย
ครับนี่เต่าทองกินแตงโมแล้วของเกษตรการ
นี่เต่าทอง เต่าทองครับ เต่าทองบินนะครับเต่าทองนะครับ
แตงโม มาทางนี้ครับ
บินนะครับ นี่คือ
มาทางนี้ครับ นี่ก็จะเข้าไปดูโรงในโรงเมลอนครับเมลอน
ถ้ามาซุ้มหลังคาเขียวก็ได้ความรู้หลายอย่างนะครับไม่เฉพาะมาดูช้างนะครับ
เกษตรการครับ
มาดู การปลูก เกษตร ของการเกษตร
ครับเปิดประตูครับ
นี่ครับเอาเดี๋ยวก่อนครับผมนี่ใครปลูกนะครับนี่ ผมจำได้อยู่
ไข่ย้อยครับ
นี่เริ่มโตแล้วครับ
ไข่ย้อยลอยอยู่
เฮ้ยมีอะไรมาอยู่ด้วยครับนี่ มีแย้ด้วยครับผมมีแย้เข้าไปอาศัยนะครับระบบนิเวศนะครับนี่
จะเย้หรืออึ่งหรืออะไรก็ไม่รู้หรือ
ดู ครับผมเข้าไปดูก่อนนะครับ
เอาไปเลยครับ
ไปดูครับสบายสบายเลยครับ เฮ้ยปลูกมะเขือเครือบ่
เชื่อปูที่กัน
ฮะ นี่ครับมะเขือเครือก็ปลูกนะครับนี่ ครับผมนี่มะเขือเครือนะครับนี่อะไรไม่รู้เหมือนกันปลูก
พริกครับพริก
พริกบ่
ครับพริก
เฮ้ยพริกขึ้นมาสิ
พริก เฮ้มันใส่หลายหุ่นนี่
เต้ โอ้นี่คือต้นพริก
ทั้งพริกทั้งมะเขือครับ
โอ้
สองอย่างพริกนั่นก็พริกครับ
นี่ก็พริกนะครับนี่ คือพริก ครับผมนี่คือพริก มันมืดหน่อยครับ นี่ลงเมลอนนะครับที่พ่อไหวพรวนดินกับการเกษตรนะครับนี่ เกิดแล้วครับ สวยมากเลยครับผม ไปดูแต่ละต้นแข็งแรงมากเลยครับ ไม่มีอันนี้ครับผมลงเมลอนเราไม่ใส่สารพิษนะครับ เราป้องกันด้วยมุ้งนะครับ ป้องกันแมลงด้วยมุ้ง นี่ ครับผมดูครับผม เอา ครับผม มีความรู้หลายอย่างเนาะเอาตะมึกก็ฝากช่องหน่อยตะมึก
ครับผม ฝากเลยจะฝาก
ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ช่องพลายทองเพชรเรานะครับรักน้อยๆแต่ให้นานๆ
แค่นี้ก็ทองเพชรก็พอใจแล้วครับ
ก็ดีใจนะครับ ก็ดีใจพอใจแล้วครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนานะครับ สวัสดีครับ